ในตอนนี้นะครับทั่วโลกกำลังเผชิญกับแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาประกาศขึ้นภาษีทางเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ที่หลายประเทศอาจไม่ทันตั้งตัว นั่นคือการขึ้นภาษีโดยเขาสั่งปรับขึ้นภาษีนำเข้าหลากหลายชนิดจากหลายประเทศทั่วโลก โดยทรัมป์ได้ให้เหตุผลว่ามาตรการนี้จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของสหรัฐ สิ่งที่ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากำลังทำอยู่ตอนนี้คือการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาใหม่ และบังคับใช้กับสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆ โดยไม่มีข้อยกเว้น นี่คือการท้าทายต่อระบบการค้าเสรีที่โลกต้องการยึดถือกันมาอย่างยาวนาน และในขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาจะเน้นการปกป้องผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก เมื่อการประกาศถูกเผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการสถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นทันที หลายประเทศเริ่มมีความวิตกกังวล โดยเฉพาะประเทศที่มีการพึ่งพาการส่งสินค้ามายังสหรัฐ เช่นจีน เยอรมนี ญี่ปุ่น อินเดีย และประเทศสมาชิกในอาเซียน ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่ของสหรัฐอเมริกา และในกลุ่มประเทศอาเซียนเองก็จะหนีไม่พ้นจากมาตรการใหม่ๆ แบบนี้เช่นกัน โดยโดนัลด์ทรัมป์ได้ตั้งอัตราภาษีศุลกากรนำเข้าใหม่แบบเฉพาะเจาะจงกับประเทศในอาเซียนมีดังนี้ กัมพูชาถูกเก็บภาษีสูงสุดถึง 49% รองลงมาลาว 48% เวียดนาม 46% เมียนมา 44% ไทย 36% อินโดนีเซีย 32% มาเลเซีย 24% ฟิลิปปินส์ 17%และสิงคโปร์ 10%อัตราภาษีใหม่เหล่านี้ได้ส่งผลให้ราคาสินค้านำเข้าจากประเทศเหล่านี้ต้องพุ่งสูงขึ้นทันที และในตอนนี้สิ่งที่น่าจับตามองเป็นพิเศษในสงครามภาษีในครั้งนี้คือ กัมพูชาซึ่งถือเป็นประเทศในอาเซียนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักที่สุดจากนโยบายของทรัมป์ด้วยอัตราภาษีสูงถึง 49%นั่นนับว่าเกือบจะสูงที่สุดในโลก นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชาได้แสดงท่าทีที่เราอาจจะไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน ด้วยการส่งจดหมายตรงถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อขอเจรจาและขอให้พิจารณาชะลอมาตรการภาษีดังกล่าวออกไปก่อน โดยภายในจดหมายระบุข้อเสนอ 5 ข้อที่สำคัญได้แก่ 1. ขอให้มีการเปิดการเจรจาโดยเร็วที่สุด 2. ขอให้พิจารณาเลื่อนการบังคับใช้อัตราภาษีใหม่ 3. กัมพูชายินดีลดภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ ซึ่งเดิมอยู่ในระดับสูงสุดที่ 35% และให้เหลือ 5% โดยจะลดทันทีใน 19 รายการสินค้า 4. มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ติดต่อพูดคุยกับผู้แทนการค้าของสหรัฐในเรื่องนี้ 5. กัมพูชาให้คำมั่นที่จะดำเนินการเจรจาอย่างสร้างสรรค์ เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการค้าจากทางทวิภาคีให้ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชนทั้งสองประเทศ ในตอนนี้กัมพูชามีท่าทีที่นุ่มนวลและยืดหยุ่นขึ้นมาก กัมพูชานั้นได้สร้างความแปลกใจให้กับหลายฝ่าย เนื่องจากที่ผ่านมารัฐบาลในกัมพูชามักถูกวิจารณ์ว่ามีท่าทีเอนเอียงไปทางจีน และมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีมากนักกับสหรัฐไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาสิทธิมนุษยชน การจำกัดเสรีภาพของประชาชน และความล้มเหลวในการพัฒนาระบบประชาธิปไตย แต่ในครั้งนี้กัมพูชาเลือกใช้การเจรจาในการพูดคุย ซึ่งนี่สะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักในผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง เพราะการที่กัมพูชาถูกเก็บภาษีสูงถึง 49%นั่นหมายความว่า สินค้าเกือบทุกชนิดของกัมพูชาจะไม่สามารถแข่งขันในตลาดของสหรัฐได้เลย สินค้าหลักของกัมพูชาที่ส่งออกไปยังสหรัฐ เช่น เสื้อผ้ารองเท้า ผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงสินค้าการเกษตรแปรรูป ที่จะต้องเผชิญกับสภาวะยอดขายที่จะตกต่ำลงมา ส่งผลต่อการจ้างงานในประเทศและกระทบต่อแรงงานนับล้านชีวิต นอกจากผลกระทบด้านเศรษฐกิจแล้วสงครามภาษีในครั้งนี้ยังสร้างแรงสะเทือนในเชิงภูมิรัฐศาสตร์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียนกับมหาอำนาจจากตะวันตก หลายฝ่ายมองว่าการที่สหรัฐเริ่มกดดันประเทศต่างๆ อาจเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่า อเมริกาต้องการกลับมาควบคุมอิทธิพลในภูมิภาคนี้อีกครั้งหรือไม่ หลังจากที่จีนเข้ามามีบทบาทอย่างโดดเด่นในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกัมพูชาที่ปัจจุบันมีโครงการลงทุนจากจีนหลายพันล้านดอลลาร์ การที่กัมพูชาเลือกที่จะยื่นมือเข้าหาสหรัฐในครั้งนี้ จึงอาจเป็นการส่งสัญญาณใหม่ถึงความเป็นกลางทางการเมืองระหว่างสองขั้วอำนาจ และเปิดโอกาสใหม่ให้กับประเทศในการหาจุดสมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเองเอาไว้ในระยะยาว แม้ว่ากัมพูชาจะแสดงท่าทีเปิดกว้างต่อการเจรจา แต่ก็ยังไม่มีคำตอบชัดเจนจากฝั่งสหรัฐว่าจะตอบรับหรือไม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจากทางเศรษฐกิจในครั้งนี้ การเจรจาอย่างสร้างสรรค์และกลยุทธ์ทางการทูตที่ยืดหยุ่น อาจเป็นคำตอบเดียวที่ยังคงเหลืออยู่เพื่อรักษาเสถียรภาพ และความมั่นคงของประเทศเล็กๆ บนเวทีโลกที่กำลังปั่นป่วนอยู่ในขณะนี้